สถานการณ์ไฟป่าหมอกควันปี๋ตี้ผ่านมานะเจ้าเนาะ ปัญหานี่ก็มีทุกปี๋นะเจ้าเนาะ ตี้ผ่านมาก็ตำบลห้วยโรงนะเจ้าเนาะ เป๋นอันดับตี้ 3 ของอำเภอร้องกวางนะเจ้า จาก 11 ตำบลนะเจ้าเนาะ พอดีจุดฮอตสปอตขึ้นเยอะเหมือนกั๋นนะเจ้าเนาะ ก็เกิดขึ้นในช่วงเดือนเมษาส่วนมากนะเจ้า เพราะว่าจาวบ้านเปิ้นมีความเจื้อนะเจ้าเนาะ ว่าเฮาต้องเผาไฮ่เพื่อทำหื้อพืชไร่ของเฮางามอี้นะเนาะ ตี้มานะของไฟป่าก็เป๋นของส่วนมาก จะเป๋นในเรื่องของจาวบ้านตี้เปิ้นเข้าไปป่า ชอบไปหาของป่าอี้นะเจ้า เปิ้นน่าจะจุดเพื่อหื้อสัตว์ป่าออกมาแล้วนะเจ้าเนาะ ผลกระทบจากตี้ว่าไฟป่าหมอกควันนี่นะ ก็ทำหื้อจาวบ้าน มันก็ปกคลุมไปหมดทั่วตำบลนะเจ้าเนาะ ก็ทำหื้อจาวบ้านหายใจ๋บ่สะดวก แล้วก็เส้นทางตี้เฮาสัญจรไปมาก็เป๋นไปด้วยหมอกควันนะเจ้าเนาะ สัญจรไปมายากนะเจ้าเนาะ ตำบลห้วยโรงก็เลยแก้ปัญหาด้วยก๋านตี้ว่า ก็คือช่วงตี้เขาห้ามเผานะเจ้าเนาะ เฮาก็จะมีก๋านประชาสัมพันธ์ ออกหอกระจายข่าวทุกวัน เน้นหื้อประกาศเสียงต๋ามสายทุกวัน ช่วงห้ามเผานี่นะเจ้าเนาะ ก็เป๋นเรื่องตี้ว่าทำหื้อป้อแม่ปี้น้องก็คือได้ฮับข่าวสารกั๋นทั่วเถิงหมดทุกตำบล ทุกหมู่บ้านในตำบลนี่นะเจ้า แล้วก็มีก๋านคัดกรองคนเข้าป่าตวยนะเจ้า ทุกหมู่บ้านนะเจ้าเนาะ เวลาท่านใดตี้จะเข้าป่าต้องมาลงทะเบียน ลงในสมุดของผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่นะเจ้า ว่าวันนี้ต้องก๋านจะเข้าป่าก็ต้องมาเซ็นจื้อว่าวันนี้เข้ากี่โมงออกกี่โมงนะเจ้าเนาะ เพื่อหยังเจ้า ก็เพื่อว่าเวลาเกิดไฟไหม้ตะหั้นตะนี่นะเจ้า เฮาจะได้หาผู้ต้องสงสัยได้นะเจ้าเนาะ เราทำแนวกั๋นไฟทุกปี๋นะเจ้าเนาะ ทุกหมู่บ้านจะต้องทำแนวกั๋นไฟนะเจ้า อย่างน้อยบ้านละ 8 กิโลนะเจ้าเนาะ เฮาจะทำช่วงเดือนกุมภาเถิงเมษานะเจ้าเนาะ ทำทุกปี๋นะเจ้า ก็จะมีตังทุกหมู่บ้านมันจะมีเครือข่ายไฟป่าอยู่แล้วนะเจ้าเนาะ เจ้าหน้าตี้ป่าไม้กา เจ้าหน้าตี้ อป. กา แล้วก็เจ้าหน้าตี้ป่าไม้ห้วยแกด พล.5 นี่เปิ้นก็จะมาจ้วยเฮานะเจ้าเนาะ ทุกหมู่บ้านนะเจ้าเนาะ แล้วก็จะมีก๋านจุดไฟชิงเผานะเจ้า จุดไฟชิงเผานี่ก็เฮาก็เผาก่อนตี้เปิ้นจะห้ามเผานะเจ้า โดยทุกหมู่ ถ้าจะทำก็ต้องมาประสานขอรถน้ำ อบต. ไปสแตนด์บายไว้เผื่อเฮาจะกั๋วไฟลามนี่นะเจ้าเนาะ เฮาก็ทำจุดไฟชิงเผานี่ก็เป๋นก๋านแก้ปัญหาได้อย่างนึ่งนะเจ้าเนาะ
อยากจะหื้อ ฝ่ายเจ้าหน้าที่หรือหน่วยงานเข้ามาช่วยเหลือตรงจุดนี้นะเจ้า คือใค่หื้อหาอุปกรณ์มาเสริม หื้องบมาเสริมตรงจุดนี้ เวลาเจ้าหน้าที่เขาเข้าไปดับไฟเนี่ย มันต้องใจ๊เวลานะเจ้า บางทีไก๋มันก็เจ้า มันต้องเดินทางไก๋ แล้วก็อีกอย่างความปลอดภัยในจุดนี้มันก็บ่มีเนาะ อยากจะหื้อเปิ้นเข้ามาเสริมตรงตี้ว่า อยากหื้อมีก๋านสวัสดิการเกี่ยวกับพนักงานก้าอะหยังอี้นะเจ้า เวลาเกิดอุบัติเหตุอะหยังขึ้นมาอี้นะเจ้า อยากจะหื้อมีจุดนี้ขึ้นมาอี้นะเจ้า
ซึ่งตัง อบต. ก็จะมีมาตรการในการแจ้งจับร่วมกับสถานีตำรวจภูธรห้วยโทนกับหน่วยป่าไม้ พล ที่ 5 ห้วยแกด จะออกลาดตระเวนเลาะสอดส่องเกี่ยวกับหมอกควันไฟป่าในเขตตำบลห้วยโลงทุกวัน ปัญหาที่เกิดจากนี่ส่วนมากตำบลห้วยโลงมันมีอาณาเขตติดต่อกับจังหวัดน่าน แล้วก็เป๋นอาณาเขตตี้กว้างขวาง ประกอบด้วยตำบลห้วยโลงมีชนเผ่าอยู่ หมายความว่าเผ่าม้งอยู่ มาอยู่เนาะ ส่วนวิถีชีวิตของปี้น้องตำบลดอยเนี่ย เปิ้นก็จะมีก๋านเผาเพื่อทำก๋านเกษตร บางคนเปิ้นก็หื้อความร่วมไม้ร่วมมือดี แต่บางคนเปิ้นก็อาจจะบ่ได้สนใจ๋หน่วยงานราชการ